ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Moto View นะครับกับ การรีวิวนะครับ อุปกรณ์สำหรับใช้งานกับรถทั่วๆไปนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องเบรกนะครับเบรก ตัวนี้สั่งออนไลน์มานะครับ ก็ราคาประมาณ100นิดๆนะฮะ นะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าชื่อร้านอะไรนะฮะแต่ว่า ก็สั่งออนไลน์มานะครับ จากร้านค้าทั่วไปนะครับ ในโลกออนไลน์ก็ ดูจากสภาพทั่วๆไปนะครับ ก็ที่เราเห็นนะฮะก็โอเคนะครับ งานก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมายเขาบอกว่าใช้กับรถเวฟ นะครับ ผมจะไปใส่กับ Beat R นะครับ110นะครับรถสองจังหวะนะครับ ผมจะใช้กับ Beat R นะครับ ตัวนี้ นะน่าจะโอเค คิดว่านะครับ เพราะว่ารถมันเก่ามากแล้วนะครับ ปั๊มบน ประสิทธิภาพก็ของแท้มันก็พังได้นะครับ ของแท้ก็พังได้เหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ตัวนี้ก็รวมๆก็สวยดีอยู่นะฮะ นะครับ ดู เดิมๆดี ผมชอบอะไรเดิมๆนะไม่ชอบของแต่งนะครับ มันดู มีมิติดีนะครับ โอเค เดี๋ยวใส่เสร็จ เดี๋ยวเรามาทดลองใช้กัน นะครับ ว่ามันจะ เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูตอนอยู่บนรถอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บ สภาพไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ารถเก่ามากครับ รถประมาณสัก20กับ30 ปีแล้วมั้ง Beat R นะครับ 2 จังหวะนะครับ โอเค นะครับ แล้วพบกัน หลังจากที่เรา นะครับ ติดตั้งบนรถแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ครับ นะฮะหลังจากที่เราทำการติดตั้ง นะครับ ปั๊มบนนะครับ ราคา 114 บาท นะครับ ใน Beat นะครับ Beat R เนี่ย มันก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ผมว่าสวยดีนะ ราคา 114 บาท ก็เหลือเก็บงานนะฮะ ตอนนี้สภาพรถก็คือเบรกหน้า เบรกหลัง นะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ คาบูล้างแล้วนะครับ ถังล้างแล้วนะครับ นะฮะ เช็คระบบตอนนี้ ก็คือต้องขี่ไปก่อนนะครับ เพื่อจะดูว่า ระบบตรงไหนยังขาด เหลืออะไรที่ต้องซ่อมแซมนะครับ ก่อนที่จะทำการเก็บสี นะฮะ โช้คหน้า โช้คหน้าโอเคครับ ใสๆเลยนะฮะ ไม่มั่นใจซีลอาจจะไม่แตกก็ได้ต้องใช้ดูก่อนนะครับขี่ไปเรื่อยๆก่อนสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะรู้ผลเอง ตอนนี้ปั๊มวัตถุรูปทำงานได้แล้วนะครับ ล้างปั๊มเรียบร้อย วัดรอบทำงานได้แต่สายมายังขาดอยู่ ครับเดี๋ยวเราค่อยมาดู นะครับถ้า เกิดว่า รถพร้อมนะครับผมจะทำการถ่ายคลิป เพื่อ ทำการขายอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอเก็บงานบ้างบางส่วน พร้อมขายแล้วก็ จะถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับงานขายโดยเฉพาะ เนื่องจากว่า อยากให้ลูกค้าได้ไปแล้วใช้งานได้เลยนะครับไม่อยากให้ต้องไปเก็บอะไรอีกนะครับ ถ้าเก็บก็คงเก็บแค่ความสวยงามอย่างเดียวที่เหลือก็ อยากให้มันพร้อมขายนะครับ โอเค นะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ ที่นำเสนอปั๊มเบรกก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ